คีมนะครับ เป็นกรรไกรตัดเหล็กตัดลวดตัดอะไรประมาณนี้นะครับ จาก DeWalt ตัวนี้ก็เป็นคีมหรือว่ากรรไกรขนาด เก้า นิ้วนะครับ หรือว่า สองร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตร สองจุดสองห้า เซนติเมตร อ่า ยี่สิบ โทษที ยี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตร ไม่ใช่ สองจุดสองห้า นะ ยี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตร หรือ สองร้อยยี่สิบห้า มม นะครับผม Long Nose Pliers คีมปากจิ้งจกยาว ปากยาวนะครับ ตัวนี้จะบอกว่าเป็นเพิ่มแรงตัดมากขึ้นนะครับ ด้วยระบบจุดหมุน สอง จุดนะครับ Dual Pivot นะครับ บางคนอ่าน Pivot P I V O T ไม่ได้อ่านว่า Pivot นะครับ อ่านว่า Pivot นะครับ Pivot หรือก็ได้ หรือว่า Pivot นะครับ Pivot Design ก็คือจุดหมุน สอง จุดนะ เพิ่มแรงกดบีบเข้าไปนะครับ แรงหนีบเข้าไป spring loaded ก็คือมีสปริงช่วยง้างขาคีม หรือว่าตัวปากคีมให้อ้าออกนะ พร้อมกับการหนีบ และใช้งานตลอดเวลานะ with locking mechanism มีระบบล็อกด้วยนะ ขาคีมก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นคีมที่ค่อนข้างยาวเลยเนาะ อุปกรณ์ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะครับ เป็นผู้ชมส่งมาให้ยืมรีวิว ขอบคุณผู้ชมมากๆ ราคาคีมตัวนี้คือ ห้าร้อย กว่าบาท ห้าร้อยแปดสิบ ลิงก์ราคาใต้คลิปที่ description และ pin comment นะครับ Dewalt รหัสรุ่นคือ ดี ดับเบิลยู เอช ที เจ็ดศูนย์สองเจ็ดเจ็ด นะครับผม หน้าตาประมาณนี้เลย โอเค เราลองมาดูที่เจ้าตัวคีมตัวนี้กันว่าเขา ดีไซน์ยังไงนะครับ ลองดูกัน ตัดไอ้นี่ก่อนนะครับ อุ้ย โอ้โห คมมากครับ บาดเฉียดๆนี่ขาดเลย น้ำหนักของคีมเนี่ยค่อนข้างหนักนะ เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักเป็นหน่วยกรัมให้ดูนะครับว่า น้ำหนักเขาเท่าไหร่เนาะ สามศูนย์สาม นะครับ สามร้อยสาม กรัม ก็เป็นคีมที่มีน้ำหนักเลยแหละนะ น้ำหนักค่อนข้างมากด้วย ลองวัดความยาวคีมขนาดพับเก็บนะครับ เผื่อว่าจะจัดกระเป๋าเครื่องมือ กล่องเครื่องมือมันจะกินพื้นที่เท่าไหร่ ยี่สิบสาม เซนนิดๆ เก้า นิ้วหน่อยๆนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ ซึ่งในสเปคเขาบอกเป็น ยี่สิบสอง เอ่อ ยี่สิบสองจุดห้า เนาะ นะครับ อันนี้มันเกินมา มันเกินมาที่ ยี่สิบสาม เลย เกินสเปคมาหน่อย เก้า นิ้วนะครับ แต่ เก้า นิ้วก็คือตามสเปคเลย ตัวของคีมเนี่ยจะมีลักษณะเป็นคีมปากเรียวแหลมนะครับ ซึ่งคนไทยจะเรียกว่าปากจิ้งจกบ้างนะครับ บางคนก็เรียกคีมปากจระเข้ ซึ่งจระเข้เนี่ยน่าจะปากมันจะแบนๆป้านๆกว่านี้ อันนี้น่าจะเป็นปากจิ้งจก เพราะว่าจิ้งจกตัวเล็กกว่าจระเข้นะ คนไทยก็ช่าง ตั้งชื่อนะครับว่ามัน ง่ายดีต่อการ แสดงถึงลักษณะการดีไซน์นะครับ ปากคีมจะมีความเรียวเล็กแหลมนะครับ ซึ่งทำให้เข้าพื้นที่แคบๆได้นะบางที work ในพื้นที่ที่มันเป็นซอกหรือว่าอะไรเงี้ยเราเอาเข้าไปหนีบอะไรเงี้ยได้ก็สะดวกนะครับ โดยปลายคีมก็จะทำเป็นตรงๆอย่างนี้ แล้วจะมีฟันซี่ละเอียดกระจายทั่วเลย หัวคีมก็จะทรง taper นะครับคือหัวเรียวโคนใหญ่นะครับ ใหญ่ขึ้นแล้วก็เรียบ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีฟันตัดอยู่ด้วยนะครับ บริเวณตรงกลาง ตรงนี้เป็นเอาไว้หนีบนะ DEWALT D W H T เจ็ดศูนย์สองเจ็ดเจ็ด นะครับ ส่วนจุดหมุนจะเป็น Dual Pivot System ก็คือเป็นจุดหมุน สอง จุดทำให้มีแรงกดหนีบมากขึ้นนะครับ คีมตัวนี้ออกแบบมาสำหรับย้ำหนีบหรือว่าตัดสายไฟนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวด้ามเนี่ยมันเป็นเกรดที่ใช้ทนแรงดันไฟฟ้าสูงๆไหม อันนี้ไม่ทราบนะครับ แต่เอาเป็นว่าตัวนี้ก็ใช้หนีบลวดตัดลวดอะไรประมาณนั้นนะครับ รวมถึงสายไฟถ้าจำเป็นนะครับ โอเค ตัวคอคีมเนี่ยมีความหนาของโลหะเยอะนะครับ ซึ่งต่างประเทศเขาเอาไปตีตอกลูกแม็กตอกตะปูอะไรก็มีนะ แต่จริงๆไม่แนะนำอย่างนั้นนะครับ ซึ่งตัวคีมเนี่ยมันจะมีขนาดความใหญ่ของคีมเยอะนะครับ แข็งแรงกว่าใช้งานทนแรงบิด ทนแรงบีบแรงกดได้มากนะ แต่ว่ามันพกยากมันใหญ่ multi-tool มันก็เลยมีบทบาทมากขึ้นนะครับในปัจจุบัน แต่ว่า multi-tool ก็จะเปราะบางกว่า ส่วนขาคีมเนี่ยก็มีตัวด้ามโลหะนะครับ ยื่นเข้าไปข้างใน แล้วก็จะมีการห่อหุ้มด้วยวัสดุสองชนิดคือที่เป็นสีเหลืองนี้จะเป็นประเภท glass filled nylon นะครับ แล้วก็ overmold ทับมาด้วยยางสังเคราะห์อีกที โดยจะมีโลโก้ DeWalt นะครับอยู่ตรงนี้ทำให้เราสามารถที่จะใช้งานได้โดยไม่ลื่นนะ เพราะตัวหนังสือนี้มันก็จะช่วยป้องกันลื่นด้วย แล้วขาคีมก็จะมีความโค้งอยู่ตรงด้านหลังนะครับทำให้เวลาเราจับบีบเนี่ยออกแรงมันก็จะรู้สึกว่าไม่เจ็บมือมากนักนะครับ ส่วนด้านในก็จะมีลายกันลื่นด้วย ระบบล็อกก็คือเป็นระบบดันนะครับ โดยเราใช้งานเราก็ดันตัวล็อกขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วปล่อยตัวขาคีมก็จะถูกดันอ้าออกแบบนี้นะครับ แล้วก็หนีบก็คือออกแรงบีบแค่นี้เลยนะครับ จุดหมุนจริงๆอยู่ตรงนี้ แต่ตัวขาคีมก็จะมีตัว pivot นะครับ จุดหมุนอีก สอง ตัวช่วยเพิ่มแรงกดให้กับขาคีม แล้วก็ทำให้คีมเนี่ยมีแรงหนีบที่สูงนะครับ หนีบได้แน่นแล้วก็หนีบได้แรงมากๆนะครับ ส่วนข้อควรระวังก็คือพยายามอย่าไปจับใกล้ๆตรงนี้แล้วปล่อยนะครับ พอปล่อยคีมปุ๊บไอ้ตรงเนี้ยมันจะหนีบหนีบมือแน่นอนนะครับ ถ้าจับอย่างเงี้ยแล้วเผลอเชื้อนะครับ เรียบร้อยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมหนีบให้ดู สมมติว่านิ้วเป็นนิ้วนะครับ จับอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วลืม เนี่ยแล้วปล่อยมันก็จะหนีบนะครับอาจากเลยนะครับ เลือดเห็นเลือดแน่นอนนะครับ เห็นไหมฮะหนีบเนาะระวังนะครับ ก็ให้จับในพื้นที่ที่เป็น grip เท่านั้นตรงนี้นะครับ เพราะเป็นพื้นที่ที่ไม่ลื่นแล้วก็ปลอดภัยที่สุดในการใช้ ตัวคีมจะมีสปริงโหลดก็คือช่วยดันตลอดเวลานะครับ คีมก็จะอ้าตลอดพร้อมใช้ แล้วเราจะเห็นว่าข้างในจะเป็นฟันแบบทะแยงนะครับ เฉียง ส่วนปลายจะเป็น cross กันตรงข้างในจะเป็นแนวทะแยง ก็เป็นฟันที่สากหยาบแล้วก็จับได้แน่นนะครับ แบน ส่วนด้านในจะเป็นตัวตัดลวดนะครับ ตัดสายไฟอะไรอย่างเงี้ย จะมีขี้เหล็กติดมาเยอะหน่อยนะ เพราะว่าเป็นคีมที่มันเกิดจากการผลิตนะครับแต่โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็ใช้งานก็คือดันตัวล็อกกลับเข้ามาในตำแหน่งมันก็จะล็อกไม่อ้า แต่จะใช้งานก็ดันกลับแบบนี้นะครับ แล้วปล่อยคีมก็จะถูกปล่อยให้เป็นอิสระแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ hand tool จาก DeWalt นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ใน playlist DeWalt อยู่ใน playlist hand tool แล้วเจอกันใหม่ episode หน้า ขอบคุณผู้สนับสนุนและผู้ชมนะครับ บ๊ายบายนะครับ HEBI RAIDEN out.